พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสสอนให้เรานั้นรักษาตนคุ้มครองตนหรือฝึกตนก็คือมีตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นเองด้วยการปฏิบัติพินิจพิจารณาระลึกรู้อยู่กับกายเวทนาจิตและก็ธรรมหรือการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นั่นเองส่วนอีกระดับหนึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสสอนว่าตัวเราของเราเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อัตตาตัวตนคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราเพราะฉะนั้นอัตตาตัวตนของเราที่เป็นขันธ์ห้าที่มายึดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนหรือที่พระพุทธองค์ตรัสแยกออกไปอีกว่าเป็นอายตนะภายในภายนอกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอายตนะภายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นอายตนะภายนอกทั้งอายตนะภายในและอายตนะภายนอกนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนและพระพุทธองค์ยังตรัสสอนอีกว่าสังขารทั้งปวงเป็นอนิจจคือไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่อัตตาตัวตนธรรมทั้งปวงก็คือสังกตธรรมด้วยธรรมะที่ปัจจัยปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารและอสังกตธรรมด้วยธรรมะที่ปัจจัยไม่ได้ปรุงแต่งที่เรียกว่าวิสังขารทั้งสังขารและวิสังขารนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนในระดับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนเพื่อให้ฝึกตนคุ้มครองตนก็คือให้มีตนนั้นเป็นที่พึ่งของตนตรัสสอนโดยสมมุติสัจจะคือความจริงโดยสมมุติที่บัญญัติขึ้นเพื่อให้ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจคำว่าสมมุติก็คือมีมติที่รับรู้ร่วมกันส่วนคำว่าบัญญัติก็คือการแต่งตั้งขึ้นโดยสามารถที่จะรับรองร่วมกันหรือเรียกร่วมกันให้เข้าใจได้เรียกว่าสมมุติบัญญัติเพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ที่มันบังเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติธรรมดาสิ่งต่างๆนั้นก็เป็นธรรมชาติธรรมดาแต่เมื่อไปสมมุติบัญญัติแต่งตั้งขึ้นมาเรียกว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้แล้วก็รับรองร่วมกันเพื่อที่จะใช้เรียกร่วมกันให้เข้าใจจึงเป็นการสมมุติบัญญัติขึ้นจากที่มันเป็นธรรมชาติธรรมดาแต่เป็นสมมุติบัญญัติตามที่เป็นสัจจะความจริงอย่างเช่นสมมุติบัญญัติว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งมนุษย์เราก็สมมุติบัญญัติเรียกแยกแยะออกไปอีกอย่างเช่นเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายและก็สมมุติบัญญัติลึกเข้าไปอีกอย่างเช่นมีชื่อเรียกต่างๆชื่อโน้นชื่อนี้หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ตามก็มีสมมุติบัญญัติที่ใช้สำหรับเรียกสัตว์ต่างๆแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นเป็นช้างเป็นม้าเป็นโค หรือเป็นสุนัขอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละคือสมมุติบัญญัติแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เรียกร่วมกันให้เข้าใจลักษณะแบบนี้แหละที่เป็นสมมุติบัญญัติโดยสัจจะความจริงจึงทำให้เราพูดกันเข้าใจเราฟังแล้วก็รู้เรื่องในสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมสั่งสอนพวกเราจึงต้องใช้ภาษาพูดเพื่อจะเรียกสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามสมมุติบัญญัติของโลกดังนั้นจึงทรงแสดงธรรมะโดยตรัสเรียกอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เราเข้าใจแบบนี้ก็เป็นสัจจะความจริงอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสมมุติสัจจะคือความจริงโดยสมมุติขึ้นมาหรือเป็นบัญญัติสัจจะความจริงโดยบัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะให้เข้าใจในสัจจะความจริงนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนให้เราทุกคนนั้นปฏิบัติชอบตามควรแก่สมมุติบัญญัติของโลกโดยทรงแสดงธรรมะสั่งสอนในข้อที่พึงปฏิบัติให้เหมาะให้ควรแก่สมมุติบัญญัติที่เป็นสมมุติสัจจะต่างๆเช่นพระวินัยที่ทรงบัญญัติขึ้นหรือธรรมะในขั้นศีลต่างๆอย่างนี้เป็นต้นอันนี้แหละคือสัจจะความจริงอยู่ในขั้นสมมุติบัญญัติคือบัญญัติความจริงขึ้นมาสมมุติขึ้นมาให้เราได้เข้าใจร่วมกันส่วนปรมัตถสัจจะคือสัจจะความจริงอีกระดับหนึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนให้รู้จักสัจจะคือปรมัตถสัจจะที่เป็นความจริงที่สุขุมละเอียดอย่างยิ่งซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งคือเป็นสัจจะความจริงที่เป็นอย่างยิ่งเป็นของจริงเป็นของแท้ที่ไม่ใช่สมมุติบัญญัติที่เราเรียกกันดังที่พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนให้พินิจพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจคือไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์คือทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่อัตตาตัวตนทั้งสังขารคือสิ่งที่ผสมปรุงแต่งและทั้งวิสังขารคือสิ่งที่ไม่ผสมปรุงแต่งทั้งสังขารและวิสังขารนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนก็ให้กำหนดรู้ตามที่เป็นจริงนั้นอันเนี้ยคือปรมัตถสัจจะเป็นสัจจะความจริงที่ไม่ได้สมมุติบัญญัติขึ้นเพราะฉะนั้นวาทะหรือถ้อยคำที่เราพูดกันอยู่นี้ล้วนเป็นสมมุติบัญญัติสำหรับที่จะเรียกร่วมกันเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ดังนั้นถ้าไปยึดมั่นถือมั่นโดยส่วนเดียวในสมมุติบัญญัติเนี้ยโดยที่ไม่ทำความรู้จักว่ามันเป็นสมมุติบัญญัติเพื่อให้เข้าใจตรงกันก็จะกลายเป็นอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสมมุติบัญญัตินี้โดยที่ไม่เข้าไปเห็นสัจจะความจริงที่เป็นปรมัตถะคือความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาสิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติที่เราใช้เรียกร่วมกันที่เป็นข้อสำคัญใน ส่วนของการปฏิบัติธรรมก็คือความที่เป็นอัตตาตัวตนว่าเป็นตัวเราของเราห้าประการหรือที่เรียกว่าขันธ์ห้าหรือที่เรียกว่านามรูปก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณตัวนี้แหละคืออัตตวาทะวาทะว่าตนคือเรียกว่าตัวเราของเราอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่เป็นสมมุติบัญญัติเนี้ยขึ้นมาเพื่อให้เป็นอัตตวาทะวาทะว่าเป็นตนหรือเป็นตัวตนให้รู้ว่าเนี่ยคือตัวเราของเราเป็นสมมุติบัญญัติให้มีตัวเราของเราขึ้นมาเพราะฉะนั้นคำว่าอัตตวาทะหรือวาทะว่าตนก็คืออัตตาตัวตนที่หมายถึงสมมุติบัญญัติเพื่อเรียกให้เข้าใจว่าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นถ้อยคำที่เรียกกันให้รู้จักให้เข้าใจว่าเรามีตัวตนฉะนั้นถ้าไม่พิจารณาด้วยปัญญาให้รู้จักอัตตาตัวตนที่มันเป็นสมมุติบัญญัติที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี้ยก็มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอัตตาตัวตนที่เป็นสมมุติบัญญัตินี้ความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอัตตาตัวตนที่เป็นสมมุติบัญญัติตรงนี้แหละที่เรียกว่าอัตตวาทุปาทานเป็นความยึดมั่นถือมั่นวาทะว่าตนคือเรียกรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นตัวเราของเราก็เลยยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสมมุติบัญญัติขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นตัวตนจึงเป็นเหตุให้ไปยึดถือว่าเนี่ยคือตัวเรายึดถือว่าเขายึดถือพวกพ้องหรือยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลต่างๆซึ่งเราจะยึดถือในสมมุติบัญญัตินั้นนี่คือลักษณะที่มันเป็นในปัจจุบันนี้และเมื่อมีความยึดถือสมมุติบัญญัติว่าขันธ์ห้าหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นตนว่าเป็นตัวเราของเราเมื่อไม่พินิจพิจารณาด้วยปัญญาที่แยบคายก็เลยทำให้มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั้นๆว่ามันมีจริงว่ามันเป็นตัวตนจริงๆด้วยดังเช่นเมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นในสมมุติบัญญัติวาทะว่าตนก็ทำให้หลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั้นว่าเรามีตัวตนจริงๆอันนี้แหละคืออุปทานหรืออัตตวาทุปาทานที่ยึดมั่นแม้สมมุติบัญญัติที่อาศัยเรียกอย่างเช่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณซึ่งตัวที่เป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ถูกยึดมั่นถือมั่นไปด้วยว่าเป็นตัวตนจริงๆซึ่งในอัตภาพนี้หรือตัวตนของเราที่ประกอบไปด้วยกายและใจหรือที่เรียกว่านามรูปหรือแยกออกไปเรียกว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตนหรืออัตภาพนี้คือมีสมมุติบัญญัติที่เรียกแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณของเราในปัจจุบันเนี้ยก็เรียกว่ามนุษย์หรือแยกออกไปว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังมีสมมุติบัญญัติที่ละเอียดออกไปอีกอย่างเช่นมีชื่อเรียกต่างๆออกไปชื่อโน้นชื่อนี้ชื่อนั้นนี่คือสมมุติบัญญัติว่ามีตัวตนและก็ยึดอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณสิ่งอันเป็นที่ตั้งบัญญัติเข้าไปด้วยว่ามีตัวตนจริงๆซึ่งนามรูปหรือขันธ์ห้าเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจะเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตนหรืออัตภาพนี้เมื่อเราเรียกกันจนเพลินเราคุ้นเคยว่าเนี่ยคือตัวเราจริงๆโดยที่ไม่แยบคายก็เลยหลงยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ตัวเราหรือขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาจริงๆว่ามันเป็นตัวเราของเราจริงๆคือมันจะมีตัวเราขึ้นมาก่อนเมื่อมีตัวเราขึ้นมาก็เลยมีของเราตามมาและเมื่อมีตัวเราของเราแล้วก็มีตัวเขาของเขาแยกออกไปอีกสามีเราสามีของเราภรรยาเราภรรยาของเราลูกของเราก็จะมีเพิ่มแยกย่อยปู่ย่าตายายของเราเพราะฉะนั้นความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปทานเนี้ยจึงยึดถือในที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั่นเองคือยึดถือทั้งสมมุติบัญญัติที่เรียกแบบนั้นแบบนี้ด้วยและก็ไปยึดถือในที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั้นด้วยซึ่งที่ตั้งของสมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตนหรืออัตภาพก็คือกายใจนี้หรือนามรูปหรือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราขึ้นมาและเมื่อยึดถือในที่ตั้งของสมมุติบัญญัติไม่พอคำที่สมมุติบัญญัติมาเพื่อเรียกร่วมกันเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารและเป็นวิญญาณหรือเป็นตัวเราของเราหรือเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ไปยึดในสมมุติบัญญัติด้วยซึ่งคำว่าอุปทานเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นมูลของความยึดมั่นถือมั่นอีกมากมายซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสเรียกอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี้ยเอาไว้หลายชื่ออย่างเช่นอัตตานุทิฏฐิก็คือการตามเห็นอัตตาตัวตนคือตามเห็นว่าเนี่ยคือตัวเราของเราหรือเรียกว่าสักกายทิฏฐิเป็นความเห็นว่ากายเนี่ยเป็นตัวตนเป็นของเราหรืออสมิทิฏฐิหรือมานะทิฏฐิคือความเห็นอสมิคือเรามีเราเป็นอสมิมานะก็คือความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็นหรือบางทีพระพุทธองค์ก็ตรัสเรียกว่ามานะเฉยๆอย่างเช่นสังโยชน์เบื้องสูงก็เป็นมานะก็คืออสมิมานะความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็นนั่นเองเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้พยายามตรัสชี้แจงเพื่อให้มากำหนดพินิจพิจารณาถึงที่ตั้งของสมมุติบัญญัติต่างๆหรือวาทะต่างๆที่เกิดขึ้น จากสมมุติบัญญัติว่าสิ่งต่างๆที่สมมุติบัญญัติขึ้นมาเรียกว่าสิ่งโน้นสิ่งนี้จริงๆแล้วมันเป็นสังขารคือมันเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งขึ้นมาแล้วจึงมีสมมุติบัญญัติเรียกชื่อต่างๆขึ้นมาได้เหมือนกับขันธ์ห้าที่ประกอบเข้ามารวมกันเป็นสังขารการผสมปรุงแต่งประกอบกันเข้ามาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมาประจวบกันหรือมาประกอบกันขึ้นจึงสมมุติบัญญัติเรียกขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกนั้นว่ามันมีตัวตนจริงๆมนุษย์มีตัวตนจริงๆสัตว์มีตัวตนจริงๆเรามีตัวตนจริงๆเขาก็มีแฟนเราก็มีสามีเราก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็มีแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเราของเราเนี่ยมันเป็นส่วนที่ผสมปรุงแต่งจากรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะรู้ถึงปรมัตถสัจจะความจริงความจริงโดยปรมัตถะคือเป็นความจริงอย่างยิ่งเป็นความจริงที่เป็นแท้ๆเป็นธรรมะที่แท้ๆจริงๆจะต้องพิจารณาดูให้รู้จักที่ตั้งของสมมุติบัญญัติจะต้องมีสติปัญญาพินิจพิจารณาดูให้รู้จักที่ตั้งของสมมุติบัญญัติทั้งหลายนั้นดังที่ตรัสเปรียบเทียบไว้ที่เรียกว่ารถคือคำว่ารถเนี่ยจะมีส่วนประกอบต่างๆมาประกอบกันอย่างเช่นมีล้อมีประตูมีเบาะหรือมีส่วนอื่นๆมาประกอบกันเข้าก็จะเป็นการผสมปรุงแต่งพอมันมาผสมปรุงแต่งกันก็รวมเรียกสิ่งที่ผสมปรุงแต่งนั้นว่ารถแต่สัจจะความจริงแล้วรถเนี่ยมันไม่มีคำว่ารถเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สมมุติบัญญัติขึ้นเพื่อเรียกให้เข้าใจเท่านั้นเพราะว่าถ้าถอดชิ้นส่วนประกอบต่างๆออกเอาล้อออกไปเอาเบาะออกไปเอาประตูออกไปหรือแยกส่วนต่างๆอื่นๆออกไปคำที่เคยสมมุติบัญญัติเรียกว่ารถเนี่ยก็จะไม่มีก็จะหายไปดังนั้นรถจริงๆมันจึงไม่มีคำว่ารถที่เรียกกันเพื่อให้เข้าใจก็เลยเป็นแค่สมมุติบัญญัติขึ้นมาเท่านั้นสิ่งอื่นๆก็เหมือนกันอย่างเช่นบ้านเป็นแค่สิ่งมาผสมปรุงแต่งเป็นแค่อิฐหินปูนทรายเหล็กมาผสมปรุงแต่งกันแล้วก็สมมุติบัญญัติขึ้นมาเรียกให้เข้าใจว่าเป็นบ้านแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรียกนั้นไม่มีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาผสมปรุงแต่งหรือแม้แต่อัตวาทะหรือสมมุติบัญญัติที่เรียกว่าอัตตาตัวตนนี้หรืออัตภาพนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อขันธ์ทั้งหลายมาประกอบกันเข้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมาประกอบกันจึงสมมุติบัญญัติเรียกว่าอัตตาตัวตนเรียกว่าตัวเราของเราขึ้นมาแต่ถ้าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแตกสลายไป คำที่สมมุติบัญญัติเรียกว่าอัตตาตัวตนหรือตัวเราของเราเนี่ยก็จะหายไปด้วยดังนั้นตัวตนจริงๆจึงไม่มีมันเป็นเพียงแค่สมมุติบัญญัติขึ้นมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้พินิจพิจารณาดูที่ตั้งของสมมุติบัญญัติทั้งหลายว่าเมื่อมันมาประกอบกันเข้าก็เป็นสังขารมันเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งสิ่งที่เป็นสังขารการผสมปรุงแต่งนี้จึงเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติเพื่อใช้เรียกชื่อต่างๆกันออกไปเพื่อให้เข้าใจเท่านั้นและเมื่อเป็นสังขารเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งสิ่งที่ผสมปรุงแต่งเนี่ยมันแตกสลายไปสมมุติบัญญัติที่เคยเรียกชื่อต่างๆมันก็จะหายไปด้วยฉะนั้นวาทะที่เป็นสมมุติบัญญัติเพื่อเรียกชื่อต่างๆกันออกไปนั้นที่มันเป็นสังขารเป็นการผสมปรุงแต่งทุกๆอย่างมันจึงไม่จำเพาะแค่อัตตาตัวตนของเราที่เป็นตัวเราของเราเท่านั้นต้นไม้ภูเขาบ้านเรือนสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันก็แค่เป็นสมมุติบัญญัติเพื่อเรียกให้เข้าใจเท่านั้นดังนั้นจึงไม่มีความจริงแท้อยู่ในตัวตนนั้นมันเป็นเพียงแค่สมมุติบัญญัติเพื่อเรียกให้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เพราะไอ้สิ่งที่บัญญัติขึ้นมาเรียกนั้นมันเป็นสังขารเป็นการผสมปรุงแต่งด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนให้พินิจพิจารณาที่ตั้งของสมมุติบัญญัติเหล่านั้นว่ามันเป็นตัวสังขารมันเป็นสิ่งที่มาประกอบกันเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งรวมตรัสชี้ให้มาดูให้รู้จักที่ตั้งของสมมุติบัญญัติที่เป็นอัตตาตัวตนคืออัตภาพตัวเราของเราที่ประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งพอมันมาผสมปรุงแต่งก็เลยเป็นอัตตาตัวตนของเราขึ้นมาฉะนั้นอัตตาตัวตนที่เราเรียกว่ามีตัวตนอยู่เนี่ยมันเป็นแค่สิ่งผสมปรุงแต่งมันไม่มีตัวตนอยู่จริงโดยที่พระพุทธองค์ตรัสสอนให้รู้จักว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอัตตาตัวตนหรืออัตภาพเนี้ยที่แท้จริงมันมีแต่การผสมปรุงแต่งมันเป็นสังขารคือก้อนกายก้อนใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาประกอบกันโดยที่พระพุทธองค์ตรัสแยกออกไปว่าอันที่จริงอัตภาพเนี้ยที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าเนี่ยให้พินิจพิจารณาดูว่านั่นน่ะมันเป็นรูปรูปที่ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นเวทนาคือมันเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเฉยๆเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขว่านั่นน่ะมันเป็นสัญญามันเป็นความจำได้หมายรู้นั่นน่ะมันเป็นสังขารคือการคิดปรุงหรือการปรุงคิดนั่นน่ะเป็นวิญญาณเป็นการเห็นเป็นการได้ยินเป็นการรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้อารมณ์ต่างๆคือพระพุทธองค์ตรัสชี้ให้ดูให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีตัวตนจริงๆมันเป็นแค่สังขารการผสมปรุงแต่งของสิ่งต่างๆเปรียบเสมือนการตรัสชี้ให้ดูบ้านเรือนว่านั่นน่ะคือหลังคานั่นคือเสานั่นคือพื้นอย่างนี้เป็นต้นทั้งหมดนั้นมันก็แค่มาประกอบกันเข้ามันเป็นสังขารมันเป็นส่วนที่มาผสมปรุงแต่งเป็นอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งตัวเราของเราก็เหมือนกัน แล้วก็มาสมมุติบัญญัติเรียกชื่อนั้นชื่อนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกัน ตั้งแต่เรียกว่าเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้ก็แบ่งเรียกอีกไปเป็นชายหญิง จากชายหญิงก็เป็นชื่อนู้นชื่อนี้อีก สังขารการผสมปรุงแต่งประกอบกันเพื่อให้เกิดสมมุติบัญญัติขึ้นมา แล้วเรียกชื่อนั้นชื่อนี้ แต่ไอสิ่งที่เรียกนั้นมันเป็นการผสมปรุงแต่ง มันไม่มีตัวตนอย่างแท้จริง และในอัตตาตัวตนกายใจหรืออัตภาพนี้ที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้านี้ ถ้าพิจารณาโดยแยบคาย ส่วนที่แข็งประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่ อย่างเช่นดิน น้ำ ไฟ ลม หรือแยกออกไปอีกก็เป็นประการต่างๆ ที่มีอาการ สามสิบสอง หรือแยกออกไปอีกเช่นมีศีรษะ มีแขน มีขา มีลำตัวอย่างนี้เป็นต้น แล้วสิ่งเหล่านี้มาผสมรวมกันก็เรียกว่ากองรูปละเอียดเข้าไปอีก หรือความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์ เป็นความรู้สึกที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ก็สมมุติบัญญัติรวมเรียกอีกว่าเป็นกองเวทนา หรือความจำได้หมายรู้ เป็นความรู้จำรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเรื่องราวต่างๆ ความจำได้หมายรู้ก็มาสมมุติบัญญัติเรียกว่าเป็นกองสัญญาอีก หรือแม้แต่ความปรุงคิด ความคิดปรุงไปในเรื่องรูป เรื่องเสียง เรื่องกลิ่น เรื่องรส เรื่องโผฏฐัพพะ ความคิดปรุงแต่งภายในจิตใจเหล่านี้ก็สมมุติบัญญัติอีกว่าเป็นกองสังขาร หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เมื่อตากับรูปมาประจวบกันเกิดการรู้เห็นรูป หูกับเสียงมาประจวบกันเกิดการรู้ได้ยิน จมูกกับกลิ่นมาประจวบกันเป็นการรู้กลิ่น ลิ้นกับรสมาประจวบกันเป็นการรู้รส กายกับโผฏฐัพพะมาประจวบกันเกิดการรู้สัมผัสทางกาย ใจกับธรรมารมณ์มาประจวบกันเกิดการรู้เรื่องที่ใจคิด ก็มาสมมุติบัญญัติอีกว่าเป็นกองวิญญาณ เห็นไหมว่าสังขารการผสมปรุงแต่ง ปรุงแต่งเพื่อให้สามารถที่จะสมมุติบัญญัติขึ้นมาเรียกสิ่งโน้นสิ่งนี้ แม้แต่ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเองก็เป็นสังขารแต่ละตัวมาผสมปรุงแต่งเพื่อให้เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ และตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมากองมารวมกันอีกมาปรุงแต่งกันอีกก็เรียกว่าอัตตาตัวตน เรียกว่าตัวเราของเราเรียกมนุษย์เรียกสัตว์เดรัจฉานเรียกเขาเรียกเราอีก เห็นไหมว่าตัวสังขารการผสมปรุงแต่งเนี่ยมันมารวมกันแล้วก็ก่อให้เกิดการเรียกต่างๆออกไป ฉะนั้นไอ้สิ่งที่มาผสมปรุงแต่งมันไม่มีตัวตนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเหล่านี้เมื่อมันมาประกอบกันเข้าเป็นสังขารการผสมปรุงแต่ง รูปก็คือดินน้ำไฟลมก็สมมุติเรียกว่ากองรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็สมมุติเรียกว่าเป็นนามอีก หรือสมมุติย่อลงมาอีกก็เรียกว่านามรูป นี่คือสังขารการผสมปรุงแต่ง อันเป็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตน ว่าเป็นตัวเราของเราหรืออัตภาพนี้ ฉะนั้นเมื่อขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเหล่านี้ถ้ายังประกอบกันอยู่ ยังปรุงแต่งกันอยู่แบบนี้ไม่แตกสลายยังไม่แยกออกจากกันไป สมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตนคือตัวเราของเราหรืออัตภาพเนี้ยก็ยังมีอยู่แต่ถ้าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเหล่านี้แตกสลายไปแยกย้ายกันไปอย่างเช่นมรณะคือตายจริงๆนามเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณดับรูปดินน้ำไฟลมก็แตกสลายไปโดยลำดับที่เคยสมมุติบัญญัติว่าอัตตาตัวตนตัวเราของเราเนี้ยหรืออัตภาพเนี้ยก็จะหายไปไม่มีคนชื่อนั้นไม่มีคนชื่อนี้เพราะแตกสลายไปแล้วสิ่งที่เคยผสมปรุงแต่งมันได้แตกสลายกันไปแล้วก็จะไม่มีอัตภาพนี้ที่จะให้เรียกชื่อนั้นชื่อนี้ไปฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนให้รู้จักพินิจพิจารณาแยกแยะในสิ่งที่มาผสมปรุงแต่งว่าเป็นอัตตาตัวตนของเราเพื่อให้รู้จักตามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราของเราจริงๆมันเป็นแต่เพียงสังขารคือการผสมปรุงแต่งเท่านั้นลักษณะแบบนี้แหละที่เรียกว่าวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงเป็นการเจาะแทงรู้ตามสัจจะที่เป็นความจริงจะนำพาให้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนแต่การที่จะเห็นอย่างนี้ได้ก็ต้องมีสมาธิมีจิตตั้งมั่นที่มากพอจึงจะกำหนดอยู่ในที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั้นว่าอัตตาตัวตนหรืออัตภาพเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆได้จิตจะต้องตั้งมั่นหรือจะต้องมีสติปัญญาที่มากพอเพื่อให้รู้จักว่านี่คือรูปมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นดินน้ำไฟลมนี่คือเวทนามันเป็นความรู้สึกสุขรู้ทุกข์รู้กลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขนี่คือสัญญาความจำได้หมายรู้นี่คือสังขารการคิดปรุงการปรุงคิดนี่คือวิญญาณการรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ามีสติปัญญามีจิตที่ตั้งมั่นก็จะสามารถรู้อย่างชัดเจนรู้อย่างแจ่มแจ้งคือมีสติปัญญารู้เท่าทันในชาติความเกิดที่เป็นเบื้องต้นที่มันมาผสมปรุงแต่งกันในชราความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในพยาธิความเจ็บป่วยหรือในมรณะความแตกสลายการดับไปในที่สุดการรู้เท่าทันหรือการเห็นสัจจะการรู้แจ้งแบบเนี้ยก็เป็นญาณความอย่างรู้เท่าทันในความเป็นอนิจจะคือความไม่เที่ยงที่มันต้องเกิดต้องดับอย่างรู้ชัดแจ้งในความเป็นทุกข์ที่มันทนอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันเป็นสังขารเพราะสิ่งที่เป็นสังขารไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชาให้มันเป็นไปตามปรารถนาได้คือไม่สามารถที่จะปรารถนาไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่สามารถปรารถนาไปห้ามมันได้มันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามเหตุปัจจัยของสิ่งที่เป็นสังขารผสมปรุงแต่งฉะนั้นขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาและสังขารวิญญาณจึงเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสสอนก็เพื่อให้รู้จักพินิจพิจารณาใน ที่ตั้งของสมมุติบัญญัติแบบนี้แหละคือให้เจาะแทงในสิ่งที่เรียกว่าอัตตาตัวตนว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรมันเป็นแค่สิ่งมาผสมปรุงแต่งเท่านั้นโดยเฉพาะข้อสำคัญก็คือสมมุติบัญญัติที่เป็นอัตตาตัวตนของเราคือจะต้องมีตัวเราก่อนแล้วจึงจะมีของเราตามมาพอมีของเราแล้วก็จะมีตัวเขาของเขาขึ้นตามมาอีกด้วยเมื่อพินิจพิจารณาให้รู้จักที่ตั้งของสมมุติบัญญัติโดยเฉพาะที่ตัวเราเนี้ยตามความเป็นจริงก่อนให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ให้เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นสังขารมันเป็นสิ่งที่มาผสมปรุงแต่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมันมาประกอบกันทำให้เกิดสมมุติบัญญัติเรียกว่าอัตตาตัวตนนี้ขึ้นมาและตัวรูปเองตัวเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมันก็ผสมปรุงแต่งของตัวมันเองด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเหมือนกันตั้งแต่แรกและสิ่งที่ไม่เที่ยงก็มาผสมปรุงแต่งกันมันก็จะไม่เที่ยงและสมมุติบัญญัติตั้งขึ้นอยู่บนที่ตั้งที่เป็นสังขารการผสมปรุงแต่งมันก็จะไม่เที่ยงเมื่อรู้เห็นด้วยความเป็นไตรลักษณ์แบบนี้ก็จะทำให้หายหลงคือไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแต่ถ้ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงหรือยังไม่รู้เท่าทันแบบนี้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่มาผสมปรุงแต่งกันเท่านั้นก็จะยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในตัวเราของเราเป็นอัตตวาทุปาทานเป็นวาทะว่าตนเป็นตัวเราของเราคือยึดมั่นถือมั่นว่านี่คืออัตตาตัวตนของเราต่อไปเพราะฉะนั้นแม้แต่การปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติโดยความเป็นตัวเราของเราก็จะไม่มีสติปัญญาที่จะเข้าถึงที่ตั้งของสมมุติบัญญัตินั้นว่าจริงๆแล้วที่เรียกว่าตัวเราของเราปฏิบัติเนี่ยมันเป็นสังขารการผสมปรุงแต่งไม่มีตัวตนอะไรเลยมาปฏิบัติและเมื่อยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบนี้ก็จะถือเราถือเขาด้วยก็จะทำให้อำนาจของมานะความเป็นตัวตนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมีความถือตัวมากขึ้นจึงเป็นเหตุให้ถือพวกเป็นเหตุให้เกิดความแข่งแย่งวิวาททะเลาะกันทำให้มีบาปอกุศลกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นเพราะเหตุว่ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงว่าตัวตนของเราจริงๆที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่มาผสมปรุงแต่งกันมันไม่มีอะไรที่เป็นอัตตาตัวตนของเราจริงๆเมื่อมันมาผสมปรุงแต่งกันก็เลยสมมุติบัญญัติเรียกว่านี่คือขันธ์ห้านี่คือตัวเราของเราก็หลงยึดอยู่ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งสมมุติบัญญัติโดยที่ไม่เข้าไปเห็นที่ตั้งของสมมุติบัญญัติว่าจริงๆแล้วมันเป็นสังขารมันเป็นการผสมปรุงแต่งมันจึงเป็นอนิจจะไม่เที่ยงมันเป็นทุกขะมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนี่แหละคือการเจาะแทงอัตตาตัวตนตัวเราของเราที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นต้องมีสติปัญญาพินิจพิจารณาให้เข้าใจ การปฏิบัติธรรมจึงจะได้สติได้ปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่รู้อริยสัจสี่จริงๆโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกเหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์มรรคจึงจะเกิดขึ้นโดยลำดับตามสมควรแก่อินทรีย์ของผู้นั้นนี่คือเรื่องของอัตตาตัวตนที่จะต้องทำความเข้าใจ